สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในการจัดโครงการกีฬาสัมพันธ์นิสิตคฤหัสถ์ระดับสถาบันประจำปีการศึกษา 2568 ครับซึ่งวันนี้ทางกองกิจการนิสิตได้มีการจัดกิจกรรมโครงการกีฬาสัมพันธ์นิสิตคฤหัสถ์ขึ้น ซึ่งเราได้เชิญ นิสิตนะครับได้เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวเพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพและก็เป็นการสร้างความสามัคคีสัมพันธ์ในหมู่นิสิตในเหล่าของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยทั้ง 12 วิทยาเขต 28 วิทยาลัยสงฆ์และอีก 6 หน่วยวิทยาบริการรวมทั้งสิ้น 46 กว่าสถานที่ กิจกรรมในโครงการนี้จะเป็นอย่างไรเราขออนุญาตเชิญทุกท่านเข้าชมบรรยากาศโดยภาพรวมครับ
อยากจะบอกนิสิตทุกท่านว่า ความมีน้ำใจของความเป็นนักกีฬา น้ำใจไม่มีในวงการอื่น มีในวงการพวกเราที่เป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย นี่คือความมีน้ำใจนักกีฬา
ขอเสียงปรบมือดังๆในการจุดคบเพลิงเริ่มต้นการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ครับ